ข่าวปลอมกำลังกระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ ข้อความที่กระจายออกไปอ้างว่า พายุแม่เหล็กโลก ทำให้มนุษย์ป่วยเป็นอาการผิดปกติจริงหรือไม่ แต่ทราบหรือไม่ว่าข้อมูลนี้มีความเป็นจริงแค่ไหน ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ ในช่วงนี้มีการแชร์ข้อความอ้างว่าการปะทุของดวงอาทิตย์ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเหตุผลในการเกิด พายุแม่เหล็กโลก ซึ่งกล่าวว่ามีผลกระทบต่อร่างกายและสมองของมนุษย์ทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆ เช่นปวดหัวไมเกรนหัวใจเต้นเร็วหรือนอนไม่หลับสนิท แต่ทำไมข้อมูลนี้ถึงกลายเป็นเรื่องร้อน การกระจายข้อมูลนี้ทำให้ผู้คนเกิดความกังวลและสับสน เพราะมีคนคิดว่าอาการทางกายภาพที่พวกเขาเจ็บป่วย อาจเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครั้งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจกระตุ้นให้เกิดการอภิปรายต่อ ความจริงข้อใดความจริงข้อหนึ่ง กองบรรณาธิการสนุกนิวได้ทำหน้าที่ตรวจสอบความเป็นจริงของข่าวปลอมนี้แล้ว ด้วยการศึกษาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าพายุแม่เหล็กโลก ซึ่งเกิดจากการปะทุของดวงอาทิตย์ และการปล่อยออกของวัตถุประสงค์ออกจากดวงอาทิตย์ ซี เอ็ม อี มีผลกระทบหลักๆต่อสนามแม่เหล็กโลก และระบบเทคโนโลยีต่างๆ แต่ไม่มีหลักฐานที่ชี้ว่าเป็นสาเหตุ ในการเกิดอาการผิดปกติทางกายภาพของมนุษย์โดยตรง และนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทย สำหรับประเทศไทยที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรพื้นที่นี้ได้รับผลกระทบจากพายุแม่เหล็กโลกน้อยมาก หรือไม่เกิดผลกระทบใดๆเลย ดังนั้นอาการทางกายภาพที่ถูกกล่าวถึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครั้งนี้ ข้อความสรุป ข่าวที่กล่าวถึงว่าพายุแม่เหล็กโลกส่งผลกระทบต่อร่างกายและสมองของมนุษย์ เช่นปวดหัวไมเกรน หรือหัวใจเต้นเร็วเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นจริง และไม่มีหลักฐานการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์โดยตรงโดยเฉพาะในพื้นที่ประเทศไทย คุณคิดว่ามีความจำเป็นที่จะตรวจสอบความเป็นจริงของข้อมูลออนไลน์หรือไม่ อย่าลืมที่จะตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับมาให้แน่ใจก่อนแชร์ต่อเพื่อป้องกันการกระจายข่าวปลอมและข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง